เจ้าเขาบ่เป็นเนาะ
ยังก็พี่อ้าย
เจ้าเขาบ่เป็น
ไผไผถามบ่เป็นน่ะ
ไปลูกมันจะได้กินไปแล้ว โอ้บอกเลยบอกเลย
เฮ้ยเรามาเขตกันยังนี่
โตเลย
มันว่าแต่เรื่องผัวเก่าคือบ่ไปปลุกเอาอยู่ธาตุผู้ลูกมาเฮ็ดให้กินซะ
แล้วพ่อใหญ่เถิกแล้วไม่ได้คอยเห็ดเด้อ
บ่
อีพ่อ
อีพ่อผู้
อืมพอทะแลมผู้เขาเล่าบ่เมาละโอ้
ไปเว้าไอ้ว่าผู้ตายไปแล้ว
นั่นจะเกิดนะโหเนาะ
อืม เราถึงผู้ตายไปแล้ว
ไปเป็นว่ามีขนมอะไรมีแค่นี้น้ำเป็นกระบอกนี่คือ เรื่องนั่น
โอ้ย
ยายแปรกินฮอดคนตาย เขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินว่าซ่าน
เขาปะทับปู
ยายแปรน่ะดุดุแต่แนวอื่นเฮ็ดกินน่ะขี้คร้านเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ได้สิข้านได้
น่ะ
พ่อพี่แม่
ตึ้ม
อีแม่ก็ยังเล่าบ่ได้คอยเห็ดกิน
เออตัวเฮ็ดแนวอื่นน่ะตัวดุประเทศกินน่ะตัวขี้คร้าน
แน่น
บ่เฮ้ย
เออ
อืมคนนั้นนี่ก็มีเนาะ สบายดีอีกแล้วพี่น้อง
นั่นแม่ลี
ไข่เน่า
อืม เรียบร้อย
คันให้อันขาไก่กินเพราะว่าขี้คร้านเพราะว่า น่าโก ไก่เต็มที่อยู่นี่นะซ้ำนี่ก็พ่อปิ้งพ่ออันสั่วล่ะพี่อ้าย สากะลงน้องติ
เจ้าว่าพ่อเฒ่า เจ้าจะไปแก่ขึ้นมาลงที่
อืม
ก็คือว่าเมื่อได้ว่างๆนั่นเจ้าก็ไปตัดลงแต่เช้าให้เขาจุให้เขาบักแหล่จุ
อืม
<coughs> เขาจุให้เขาเบิ่งบักแหล่ก็บักเบี้ยน่ะได้อยู่
ก็คือเก่าให้แล้ว มันยากชวน
เอาเน้นเด้
คันว่าเมื่อเหตุเฮือนนะจ๊ะ เมื่อเหตุเฮือนโต
นี่นี่นี่
จักคือเพิ่นจะเฮ็ดกินหยังมันน่ะเฮ็ดก็ได้
นั่นนั่นนั่น
อื้อโอ้เหม็นเด้ โอ้ย
กินว่ากินปลาไข่เน่าเขาเขาว่าเลยเนาะ กินปลาไข่เน่าเขาเขาว่าเลย
อ่ะโตเป็น โอ้นโตเป็นผลนี่ผลไม่ถือ มันบ่ได้แข็ง
ใบตองนะ เอาใบใหญ่ๆแน่
ห้ำแล้วก็เอาตอกมัดแต่ว่า
ที่ห้ามยังให้โป้งเชโล
มันมันบ่ออกนะโอ้ย
เอามาใบตองนะ
มันสิเปื่อยว่ายออกยังเด้
เอาโป้งใส่ไปนี่
มันอันนั้น
น้ำมันมันน้ำมันมันออกมันบ่มีเป็นหยัง
แนบ
เอาแหนมกับผ้ามาใส่เกาะอันเดียวน่ะ
เนี่ยจ้ามันจะเป็นหยัง
ออกนะไข่นะมิ้นเนี่ย
อันนี้
นี่เยอะเนาะ
อืม
เอาไข่นะ
นะไว้ไว้นะ
กินแล้วก็ไปได้ไหมนั่นตดออกมาก็สิขาดเลย
อันแบบนี้
เอาเฮ้ยตัวตัวขวดทานเลย
กวาดได้มันบ่ได้ได้ดอกสอบเดียวนะ จะจูดใหม่นะ
ตัวดังตัวใดมื้อ
นี่เขาปีนก็เดี๋ยวนี้ แต่ถ้าควรไปเอารถนะ
ขึ้นไปปลุกเขาแล้วแล้วสาคะแนวนั่นน่ะ ถ้าบ่ปลุกเขาก็บ่ลุกแหล้ว
มากระโพดเอาเอามาเอาอันมาเลยแหละนั่นแหละนะ พูดไป
มาปีกแม่
ได้ ท้องทำไม
ให้เห็นรถ
เอาสิแกะผักวี่มากอยชมเถอะกัน
จะมาสิเลยว่าแต่
โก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 
แล้ว
เนี่ย
มาแล้วเจ้าไทยเจ้ายังแล้วเลย
มาเรียกแม่อีแม่อีแม่
แต่สิซื้อมาให้
เอาไปพริกเด้อให้จะไป
ใช้ตากแดดไปเลย
เป็นมันสิเละ
คืนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแหละ
เว้นว่าเด้เขาเบามีปลูกหัน
ปิ้งแหนมใส่ใบตองกุ้งมึงเด้อพี่น้อง
แต่มันคือการนอกภูเขา
เด้
คันดูนะปลูกหยังก็ได้เงินเบิดนั่นแหละ ปลูกแล้วก็ไปนั่งขาย
ไปนั่งขายอยู่แต่
มีตลาด
เสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็หอบไปพักก็เลย
อือ ผู้ใหญ่ใจดีก็สิซื้อซอยนะคันซุเจ้าอั่น
โอ้ยซื้อหันแหละเน้อย
อื้อคันซุเจ้าดุปลูกนะ
เออ
ตัว
หมักถั่วหมักแตงน้ำเด้อ
แดงอืมทำ
อือ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ซื้อซอยก็พอได้ตื่มกันจะไปขายน้ำหล่อขายแน่
ไม่รู้
มันหลายก็ดิต้มก็ให้ชี้ไปขาย
เขาสิซื้อของมันอยู่บ่เฮ้ยอีสีไปขายน่ะ
ซื้อเลยเฮ้ยมันก็ใส่หมวกกันแน่
เขาย้านแขวมันสับ คันเนี่ยแปรคืออยู่กับพี่อ้าย เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อเว้าแล้วมันก็หัวแหละ
เมื่อวานนี่อีบัวหลอกขายน่ะสองพัก อันบักสะลอยน่ะสามพัก
ไป
ปักปะตีนนี่มันหาหลอกขายวาน
ไปเฮ้ย ไปเฮ้ย ไปเฮ้ย
อีบัว
อ๋อ
มันน่ะซื้อต่อเขามึงก็เห็นพักอัน
เบิดละมือละสองตัว
บักสะลีบ่พักไปใหญ่ดอก
อืม
นะก็ไปหาหล่อขาย
ซื้อต่อเขานั่นแหละมันก็น้อยคือว่าแหละ เอาไปเฮ็ด
มาซื้อต่อเขามัน
เลยกระเพาะขึ้นละ
ไปที่ตลาดน้อยไป
อ้อ
หอย
ไม่ได้ขายเลย
ได้ขายได้ขายโลด นี่เขาบริปลูกลายเป็นไรเด้
แต่แม่มันคือไปบอกมาไหม
มัมขึ้นไปปลุกเอื้อยกับอ้ายมึงไป
บอกอีกไปเอารถไป
เออบ่แม่นขึ้นไปปลุกน้องกับอัน น้องเคยกับน้องสาวมึงไป
ไปเอา รถในเมื่อรถแนวนี่สิ
ทำไมแล่นขึ้นปลุกเขาโลด ไปปลุกน้องเคยกับน้องสาวมึงนะ
ไป
เดี๋ยวพูดกันเอฟเจ้าช่วยเด้อ
ชี้เข้าไปนะ
เอออยู่พุ่นนะเฮาเจ้าใน
นะฮะนี่
เจ้าในถั่วดินไปใส่ ถ้ามะถั่วดินกับอันมะกะโพดน่ะไปวางไปทางหลังค่ะ
บักโทรินน่ะบ่ได้ ง่ายกับผูกบักโทรินคือกันแล้ว มันบ่เป็นไง
มันต่างว่าเลย
เรา ปลูกแนวอื่นให้จะปลูกปลูกมันแก้วผลแล้วกับมันอันน่ะ
เข้าใจเลยนะ
บักทั่วบักทางน่ะ
อืมถ้ามะกะโพดและยุ่นใส่ยุ่นใส่ไว้แทนมันเกิด
นี่มันอันนั้น
กำลังวางแผนให้ยายแปรพี่น้องเอ้ยปลูกโลดว่ะ
เพิ่งจะได้กินน่ะ บักชะลิ แล้วน่ะได้น้อยเดียวหนึ่ง
บ่อึดผู้ซื้อพี่น้องเอ้ยคันดุนะคันมีแนวขายนะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็บ่ถิ่มบ่ปาดอก
ในบักอัน อันน่ะ
พลาดเลย
บักโทรินน่ะวนบ่ได้
น้ำขี้หมูเอาน้ำขี้หมูสิมาหดมันสุดยอดเลยแหละ ถ้าใส่ปุ๋ยไรเวลาเอาขี้หมูน้ำขี้หมูมันสิมันสิเพิ่ม
อืมอยู่ที่ใส่
เออน้ำมันไม่ใช่ฮะ
เออพี่อ้าย
น้ำขี้หมูสิมาหวดเลยบาด
นี่ว่าพี่อ้ายขี้หมูแล้วเขาขายสอบละยี่สิบบาทได้
คุณละ
เออ
อยู่นี่อยู่นี่ ไป
นี่ค่ะ
ห้วยมองได้เขาเลี้ยงหมูเขาขายเบิดสอบเศร้าบาท
แล้วแต่เต้นก็ยังขายเต้นตักขึ้นสอบขึ้นสอบไปทางหลังหั่นน่ะ
เออ
เออตั้งอาหารได้ขายลูกมันนั่นนั่นจะเป็นล่างไว้มันไปตามแขนมันนั่นขี่มัน
เออ
บ่แล้วขี่หมูแม่พันธุ์มันน่ะหมูน้อยมันอันนั้นหมูน้อยห้าเซียนกวดมาใส่ห้างเมียน
เอา เวลาสิล่างฮะกวดทุกวัน กวดเอาขี่มันโทษใช่ก่อนเขาจะล่าง
เออ
เต้นกระขายคือการ
มันนี่นะ
เออ
ขี่หมูเต้นตั้งไปสอบไปสอบไปทางหลังหั่น
ขี่มันก่อนกันห้ามถอกน้ำมันหัวแล้วมันบ่ได้ขี่มันได้มันไปตรงน้ำบ่ได้ ไหลลุกนี่แหละ
เป็นราคาด้วยมันงามเด้
อืม
ใส่ประกาศใบไงตัว
ขี้งัวน่ะสอบสี่สิบคือว่า
ใช่ มัน
ป่าสี่สิบบาทโผ โธ่
น้ำมันยังคักไรเนี่ยหันน่ะ เกี่ยวมันน่ะเลย
ขี้งัวแพงกว่าขี้หมูนะเฮ้ย
ป้าแล้วไม่เจ็บ ตัวห้างนี่หนีจ้าก็ไปปล่อย
ปีแล้วนี่ยังว่าเราไปเอานำพะลาหูขอเอานะแล้วก็เอาหมักโพดหมักโมไปให้เพิ่นกิน
ราคามันดี
บ่ได้ซื้อขี้หมูปี
เออ
นั่นก็สิไปเบิ่ง
แล้วนี่
โจ๊กมันสิแปลงอยู่
ของบักลี่อย่างแล้ว
โอ้ย
ใช่
จังหวัด
แกบเน่านี่
อยากดูน้ำดูน้ำมันบกแล้วก็
วันนี้มันเขาใส่
โจ๊กสิแปลงจังเสียนแล้วก็โซลาร์เซลล์
บักหม่ำขึ้นไปปลุกมัน น้องชายกับน้องสาวแล้วพี่น้องเอ้ยแล่นขึ้นไปฮอดเรือนล่ะ
มันบ่ขึ้นนะบักหม่ำนะ
มันขึ้นไปเลยเด้
น่ะ
อ้าวบักนี้แม่มึงเอ้ย มาม ไปแม่ขึ้นไปปลุกอีซีกับผัวมันน่ะ
โทรเอาเลยนะโทรเอาเลยนะ โทรเอาเลย
โทษเอาเลยบ่เฮ้ย โทษนะยาย มึงพูนมันผู้ไวนะ ถ้ามึงว่าแล้วมันไวบ่บับแล้วแหละ
บอกว่ามาเอาเงิน
เอา
แล่นเลย
เอาเอารถมาว่างมารถมา
เงินมาแล้วยังไงเนี่ยมาเบิ่งดู
มันสิบ่ด่าบ่
จะไปด่าไฟบัดสุดท้าย
ด่ามันก็ ด่ามันก็ด่ามันก็อย่างลงก็คือตัวเขาเลย
ด่าแล้วก็ลงขีบพร้อม
เออ
ด่าแล้วแล้วก็ลงขีบพร้อมเฮ้ย
อืม
โยฉันบอกว่านะ
<laughs> มันก็บ่ลุกบ่ย
เออก็บ่ลูก
แต่เกี่ยวเขาแล้วนะเขาแต่งตัวโกเก้ยังบ่ได้ด่ากัน
บ่แล้วไปเราใช้ไป ไปใช้เขาก็ไปน้ำกัน
เออ
เขาถือกัน เขาไอ้ที่จักเขาขาวก็ดู น่ะน่ะเขาว่าบอกเอากูลงมาให้กูได้บ่า เอากูลงมากินอย่างเนาะ
คุณหญิงเสด็จแล้วค่ะ
อันเชิญค่ะอันเชิญ
และใช้โคเข้ามานะชู ลอย
มึงได้อาบน้ำบ่เว้ยมึงก็ยังใส่ชุดเก่าตั้งแต่เมื่อวาน อันเชิญเหมือนกัน จะเอาปูมา
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
บ่เนี่ยมานั่นขึ้นน้ำ
ขึ้นนอนน้ำผู้เจ้าได้พี่น้องเอ้ย
ไปกินอยู่เขานะ
หืมขึ้นนอนน้ำผู้เจ้า
แห้งบักร้ายหนึ่ง
จะเบิ่งตาค่ะใส่เส้นอยู่กันแม่แปรจะได้
จะขี่สิบ่นอนสู้อยู่ดอก
เขาหากัน
ว่านั่นได้ไหม
ความลง
ว่าก็ที่ชมพู่แล้วมันต้องมาหาสว่าง
ป๊าดที่ผู้ละป่านคันพายขึ้นนี่นะ
ก้อยมือเดียวครับ โอ้ย
สิกินแหนมอันเดียวนะคนหาเอาคนน่ะบ่
เอากินก่อน
ฮะ
เขากินก่อน
เขากินหยังก่อน
นี่แหละแหนมันเดียวนี่
แหนมอันเดียวสามสี่ห้าคนตายแล้ว
บ่ได้ แนม อันเดียวที่หาคนหกคน
เออ
ให้กิน
บอกให้ขาไก่พอบอกขี้ข้านพอ จับไก่นะขา
มามาปลาทงยางมานะเฮ้ยเว้ย เฮ้ย เฮ้ยยังมา ว้ายเอามา อันนั้นเมื่อเอาโหลดเด้อมาไทยเห็ดอยู่พี่
ให้แหละอีน้อยเด้
เอารถไถ
อีน้อยมันไปเลยพอ
มันอยู่มันใกล้
ฉันคุยกับว่าจุพี่มันใกล้ จะให้เห็ดจุพี่แน่แล้วแต่ใจ
อืม แล้วแต่ใจเอาที่สะดวกเลยนะ บอกจะได้ก็เอาที่ใกล้ลูก